ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมพ่อชัยกับแม่ตั้มครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อชัยก็อยู่บ้านครับผม อยู่บ้าน2มื้อแล้วพี่น้อง เลยส่วนแม่ตั้มเอ็ดยุยกินครับมื้อนี้ กำลังนึ่งข้าวครับพี่น้อง ได้พวง ไข่มาจากตลาดครับพี่น้องเมื่อวานครับผมซื้อมาเมื่อวาน มื้อนี้ก็เลยสิมาเอ็ดหมกหม้อครับพี่น้องแซ่บๆกินแลงนะครับ นี่ตั้มมันกำลังเตรียมของครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามครับผม นี่ก็เตรียมผักนะครับพี่น้อง ไว้ใส่ หมก หม้อลังไข่เนาะพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ ได้พวงไข่ไก่มาครับพี่น้อง มี หอม นะครับต้นหอมนะครับพี่น้องแล้วก็ อีตูนะครับพริกนะครับผม นี่คือที่เครื่องตำเนาะพี่น้องตำก็จะมีข่านะครับพี่น้องตะไคร้ตำใส่กันนะครับพี่น้อง เอาสมุนไพรล้วนๆเลยครับมื้อนี้หอมๆเลยครับมื้อนี้ นี่แหละครับพี่น้องพวงไข่นะครับพี่น้องมีตำมันไปล่าง หั่นมาพร้อมเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่กำลังจะเริ่มปรุงเครื่องนะพี่น้อง เอ็ดแซ่บๆมื้อนี้ครับโอ้หลายเติบครับพี่น้อง ไปจิหม้อบางใหญ่นึงพุ่นนะครับนี่ เดี๋ยวคอยติดตามครับผม นี่ครับพี่น้องเครื่องนะครับพี่น้อง กำลังจะเตรียมเครื่องนะครับตำ ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดพร้อมครับพี่น้อง นี่ตำแม่ตำกับหั่นหอมไม่ทานนะครับผม แบบมีตำ
ดีค่ะ
อยู่บ้านพี่น้องเอ็ดอยู่เอ็ดกินมื้อนี้
หนีโควิดจ้ะ
หนีโควิดมาอยู่บ้านครับพี่น้องหยุด มาเลยมาชวนพี่น้องหยุดโควิด นำกันครับพี่น้อง
เราต้องอยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้าน
ป้องกันโรคระบาด อยากกิน อ่อม เขาเรียกอ่อมเหรอ หรือหมก
หมกหม้อ
หมก หมกหม้อพวงไข่
ตัวให้ใช้ก็ยีหลงจากพวงไข่เป็นรังไข่อยู่นี่พี่น้องลงไปลงมาอยู่นี่ นะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามครับผม
จ้ะเดี๋ยว
ไว้ใส่ตำเครื่องแล้วนะครับผมเนาะ
หั่นผักเตรียมเครื่องก่อนจ้ะ
ตำแล้วแล้วครับพี่น้องเครื่องโอ้ มีแต่สมุนไพรครับพี่น้องเนี่ยสุดยอดเลยมื้อนี้ เดี๋ยวพร้อมลงหม้อแล้วครับพี่น้องพร้อมปรุงแล้วครับผม พร้อมปรุงแล้วครับพี่น้อง เครื่องที่ตำไว้นะครับผม
มีข่ามีตะไคร้ หอมแดงกระเทียมพริก แล้วก็เอาไปคลุกกับ เครื่องในแล้วก็พวงไข่นะคะที่เราซื้อมาจ้ะแล้วเราก็ค่อยมาปรุง
อยู่บ้านหยุดโควิด-19 ครับพี่น้อง ปรุงรสไปพร้อมนะครับพี่น้องผงนัวครับผม น้ำปลาครับ
แล้วก็ ปลาร้าจ้ะ
ปลาร้าครับพี่น้องจักหน่อย พอเกลือบ่ใส่พี่น้องเพราะว่าใส่ไปกับนั่นแล้ว
กับตอนตำเครื่องอะค่ะ
ตำเครื่องแล้ว
ตำเครื่องพริกข่าตะไคร้กันกระเด็นนะ
รสดีจักหน่อยครับพี่น้อง
รสดีพอหอมจ้ะ
น้ำล้างครก ที่ตำเครื่องนะครับพี่น้อง
ใส่ไป ก็เดี๋ยวเราใส่ไปก็ให้ มันระอุอยู่ในหม้อ น้ำมันก็จะเหลือขลุกขลิกอ่ะจ้ะ ใส่ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมจ้ะ มะกรูด ผักก็ตามชอบนะเราชอบผักอะไรเราก็ใส่ไปค่ะแต่ส่วนมากก็เนี่ย ใบแมงลัก ผักชี แต่บางคนชอบผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวได้จ้ะ
นี่นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราไป
ขึ้นเตาครับพี่น้อง
ขึ้นเตาจ้ะ นี่เตาถ่าน หน้าบ้านเหมือนเดิมจ้ะ
ปิดฝาครับพี่น้อง
ทิ้งไว้สัก15 นาทีเดี๋ยวเรามาเปิดดูจ้ะ
ครับผมครับ พี่น้องพ่อชัยนะครับผมสวัสดีอีกรอบครับผม
จ้ะ
เพิ่งเจอหน้าเจอตาครับพี่น้องไม่มีเวลาเอ็ดคลิปลงคลิปเลยครับพี่น้อง เอ็ดงานเพิ่งแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ยังไงครับพี่น้องเป็นแซ่บบ่ครับผม โอ้หอมคักพี่น้องหอมหิวข้าวแล้วครับพี่น้องนี่มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
แซ่บเด้อครับผม
เดี๋ยวรอตักใส่จานจ้ะ
ครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเด้อครับผม กินข้าวแลงแซ่บๆนำกันเด้อ มีย่าง ไส้กรอกครับพร้อมพี่น้อง มาพี่น้อง นะครับวันนี้ใช้กับ จะขอจบคลิปนะครับผมกับเมนูแซ่บๆอีกเมนูนึงนะครับผม
กับหมก พวงไข่
หมกหม้อพวงไข่นะพี่น้อง
หมกหม้อพวงไข่
แซ่บๆก็กินข้าวแลง
จ้ะ
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะ แต่เรื่องโรคไล่ๆพี่น้องก็ จังใดก็ฝาก
ป้องกันดูแล
ดูแลสุขภาพนะครับพี่น้อง
จ้ะ
จังใดก็ช่วงนี้ก็งดออกจากบ้านจากซ่องไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ครับพ่อจะใช้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับพี่น้อง พ่อใช้ก็มีตั้มกับ อีก2คนนะครับพี่น้องที่อยู่บ้านนะครับบ่ออกไปใส่นะครับพี่น้อง ตามที่รัฐบาลเพิ่นเว้านะครับพี่น้องสู้ไปช่วยกันครับพี่น้องจังไหนก็ผ่านพ้นไปได้นะครับผม จังไหนก็ คลิปนี้ก็พ่อชัยขอจบคลิปครับผม ครับผมสวัสดีครับผม
จะกินกับ